กุหลาบนะคะ กุหลาบ เราจะต้องตัดแต่งอยู่เสมอ อันนี้เมื่อก่อนวันพระเนี่ย มันบานสวยอยู่ พอหลังวันพระกลับมา3 วันก็คือว่า มันถึงกาลเวลาของมัน เราก็จะต้องตัด ตัดแล้วเดี๋ยวมันจะแตกนะคะ ไม่ต้องกลัว บางคนบอกว่า ตัดทำไม เดี๋ยวมันแตกนะคะ ไม่ต้องกลัว มันแตก เหมือนอันเนี้ย ก็คือว่า มันถูกตัดใช่ไหมคะ เราจะตัด สูงเอาไว้ ตัดตรงนี้ เสร็จแล้วมันก็จะแตกด้านล่างออกมา อันเนี้ย ถ้าเราตัดตั้งแต่อย่างเนี้ย มันก็จะแตกเร็ว แต่ถ้าใครงกก็ไม่ต้อง นี่ อันนี้ชมพูม่วง ชมพูอ่อน ออกม่วง อ่อนๆ สวยมาก กลิ่นหอมด้วยนะคะ ถ้าสีอ่อนๆน่ะ กลิ่นมันจะหอมมากกว่า สีแรงๆนะ สีเข้มๆอ่ะ อันนี้เลื้อย เลื้อยแบบเป็นพวงค่ะ อันนี้ก็ตัดไว้รอ นี่ขึ้นมาแล้ว นี่ ตัดเสียตอนนี้ ไม่ต้องรอให้แห้ง ตัดเสียตอนนี้